วันนี้เราอยู่ที่อุบลรัตน์นะครับ พี่ชาติพามาบอกว่า วันนี้ต้องโตนไซส์หก ผมแล้วพี่ชาติถามว่าเจ้ากี่ตัวผมบอกว่าสามตัวพอแล้ว สามตัวพอแล้วพี่ชาติบอกว่าไงนะสามตัวจะพอเหรอวันนี้ยังไงก็เกินสามตัวเอามาดูกันวันนี้โอ้โหคราวแรกมาอุบลรัตน์นี่หาไซส์สามนี่ปาดเหงื่อมาตอนตลาดวายแต่วันนี้พี่ชาติบอกว่าจะมาตีจิบ ตีจิบไซส์หกแล้วดู <laughs> มีแต่คลื่น มีแต่ริ้วของน้ำ ทะเลน้อยๆโอ้นี่ถ้าจิบเห็นนี่คือต้องจิบใกล้เลยแล้วจิบใหญ่มากเลยนะเพราะว่ามันจิบใช่มันยังคลื่นน้ำวงขึ้นมาคลื่นนี่ก็ พัดคลื่นของปลาไปหมด ขอบอกว่าแค่เริ่มยังไม่ตีเบ็ดยังไม่ผูกกิฟเลยก็รู้ว่ามันท่าทางจะยากน้ำดูไม่ไม่ลกนะตีน่าจะตีได้อยู่
ตีได้ครับตีได้เลย
ตีสุ่มได้เลยไหม <laughs> ถ้ามันเยอะตีสุ่มมันไปเลยดีกว่าช่วงนี้น้ำมันลด ช่วงนี้น้ำมันลดนะครับน้ำมันลด น้ำมันลดแล้วก็ชะโดจะมีขึ้นจิบอยู่ อันนี้ช่วงก็ก็ฝนน่ะพอดีฝนตกหนักไปวันนี้เริ่มมีแดดแล้วอ่ะมาเราใส่กันเบอร์สาม นะครับเบอร์สามเลย กิฟหกสิบปอนด์เอ้ยไม่ใช่หกสิบกิโล หกสิบกิโล อ่ะ กิฟ เท่านี้ ฟูโรนี่ประมาณห้าสิบอืม อ่ะเรโวตห้าสิบ เอา gripper ออกมาก่อนรอก่อนเลย ได้แน่นอนปลา สีอะไรดีสีเงินสีส้ม อืม เอาสีปลาตะเพียนแล้วกันที่ตะเพียนเยอะ แบรดส ตะเพียน นะแบรดแอสนะครับ แบรดแอสปลาตะเพียน โอ้โหเล็บจะฉีกเอา กิฟโอ้ ตัวนี้แกะกล่องมาใช้เลยอ่ะเบ็ดมัน สาม เอ็กซ์ อยู่แล้วอุ้ย ปลาอะไรอ่ะไม่ใช่ ปลาตะเพียน เดี๋ยวเราข้างล่างลกป่ะพี่ ไม่นะอันนี้อันนี้เอาบีสิบยี่สิบนะจริงๆผิวน้ำอ่ะตอนแรกมาเล่นกับเราคราวที่แล้วที่มันรกๆอ่ะเราเล่นสิบสองยี่ห้านะครับเพราะมันรกข้างล่าง แต่ว่า วันนี้ดูมันน้ำมันโล่งไม่รกเราก็จะเอาสิบยี่สิบพอ นะบีสิบยี่สิบ โอ้โหอ่ะเรือ มีที่นั่งให้ด้วยสุดยอด อู้ตัวยังใหญ่ตัวนี้ อืม โอ้โห นี่ก็ตื่น โอ้โหนี่สิบโลปะเนี่ย อืม ว่าตัวไกลๆนี่น่าจะกิน ว่าตัวไกลๆน่าจะสวยกว่า มองยากหน่อยนึงแต่อุ้ยปลากายเอาปลากายก่อนก็ได้วะอุ้ยลม <laughs> ลม ตัวด้านขวากว้างกว่านะ ลม สามตัวเลยนะวันนี้นะ หกโลอัพอย่างเดียวนะ ขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยอันเนี้ยน่าจะกัด ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
ตัวนี้จะกัด
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวอุ๊ยกัดไม่หลุด หลุด หลุด แต่มันโฉบอ่ะมันกัดไม่แรงอ่ะโฉบแต่มันติดนะติดนิดนึงแล้วแบบว่าหมุนหมุนมาเหมือนมันย้อนมา ติดนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งตื่นเลยนะ โหมันกัดจริงอ่ะบอกแล้วมันตีไปมันขึ้นสวยมากแล้วตีลงไปสวยเลยอ่ะ ผมว่าเมื่อกี้มัน มันกัดไปแล้ว สีไทเกอร์ สีไทเกอร์อุ้ยจิบมันพอดีเลย หายไปไหนแล้ววะ <laughs> ตีลำบากอ่ะ สีไทเกอร์สีไทเกอร์ เออพอเห็นอยู่สีนี้ อ๋อนี่คือน้ำใสแล้ว
ครับ
ปกติน้ำจะขุ่นกว่านี้
ใช่ครับ ตรงนี้ไม่มีขุ่น เพราะน้ำขุ่นมันเข้า
โอ้ลมนิ่งๆนี่จะสวยมากเลยเนี่ย อืมไอพวกตัวจิบเบาๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย
เห็นน้ำหางอย่างเดียวพวกนี้
อื มันจะเห็นในตัวที่จิบแรงๆอย่างเดียวเนี่ย
ครับ ผมว่าตรงนี้ขึ้นดี ครับเนี่ยต่อต่อไม่ทันเลย
เนี่ยขึ้นหลังเรานี่นี่ก็ขึ้น
นะ
หลังเรานี่ก็ขึ้นดี นี่ โอ้โหโอ้โห อุ้ย อะไรวะ มันกัดทีเผลอใกล้ๆเรือ ย้ำทีไปเลย อ๋อบางแสนอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต้องกดปูนไว้เลยอ่ะ เดี๋ยวมันลงไม้ข้างล่าง โอ้โหมันตามมาได้เว้ย โอ้โห โอ้โหแรงดีมาก ต้องระวังมันมุดเรือเลยเนี่ย ว้า จิบแบรดแอส เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน โอ้โห เงี้ยงเดียวนี่นะ เงี้ยงเดียวนี่นะ ใช่ไหม โอ้โหสวิงขนาดนี้ หมดแล้วหมดแล้ว เฮ้ยสวิงไม่ สวิงพับไม่ดี นี่เกี่ยวหลุดพอดี สวิงพับอยู่ โอ้โห สวยงาม พระรามแปดนะเป็นไง สวิงนี้ทำมา ให้ตกแบบปลาหน้าดีกับชะโดเลยนะดู นี่สำหรับงาน Catch Release เลย อยู่สบาย โอ้ แสดงว่าปลามันตามนะเนี่ยกำลัง กำลังเหม่อลอยเลย เอ๊ะตัวนี้มันจิบฝั่งไหนวะ เฮ้ยผมตีไปด้านไหนพี่ชาติ
ซ้ายครับซ้าย
ตีไปด้านซ้ายนะก็กำลังมองหาเป้าต่อไป แต่มันกัดข้างเรือเลย ยังได้อยู่นะเหยื่อจิบ นะตอนแรกอะพวกพวกเหยื่อจิบอะมันจะกระตุ้นความสนใจของปลานะครับมันอาจจะตามมาแล้วก็คือมันก็ไม่ไม่เหมือนเหยื่อจริงมันก็เลยไม่ไม่เข้าทำเลยแต่เมื่อตามมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเห็นว่าบางทีมันมากัดใกล้ๆเรือเพราะมันตามดูมาเรื่อยๆนะครับ แล้วผมผมคิดว่าตอนที่ เหยื่อมันกำลังเปลี่ยนระดับขึ้นผิวน้ำ เนี่ยสมมติว่าเราหมุนหมุนมาอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันไล่ขึ้นมาบนสายเรามันเปลี่ยนจังหวะวิ่งขึ้นนั่นแหละเป็นตอนตอนที่ปลากัดหลายครั้งที่เจออย่างนี้นะครับ อยู่ระดับเดียวระดับเดียว เหินขึ้นมันเอาเลยกลัวหนี อ่ะสำเร็จ โอ้สิบยี่สิบนี่อัดมันนะเนี่ยตัวนี้ประมาณสัก กิโลดีฮัลโหลได้ไหม ฮัลโหลได้ไหม โอ้โห โอ้ไม่ไม่สี่แล้ว ไม่สี่แล้วตัวขนาดนี้ ไม่สี่แล้ว ตัวขนาดนี้ โอ้โหเป็นไง ตัวนี้สี่ไปปลายตีต่ำๆแต่ห้าก็ได้นี่ นะครับก็ตีจิบนะต้องตีอดทนหน่อยนะปลาจิบนะครับอันนี้เป็นเป็นปลาจิบฝูงก็ไม่ยากเกินไปแค่แค่อดทนไล่ระดับไล่สีเอานะครับบางทีมันกัดสีหนึ่งแล้ว อาจจะกินสีหนึ่งดีกว่าก็ได้ มานี่พี่ชาบอกเลยสี่ตัวต้องมี อ่ะสามตัวบอกสามผมบอกขอสามตัวพี่ชาโอ้ยสามตัวนะไปนี่มาแล้วนับหนึ่งนะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็ เดี๋ยวหากันต่อนะดูดิยังใหญ่อะ วัว ปลาฝูงชะโด นะ สุดยอด โอ้โหอย่างอ้วน โอ้นี่ตอนตอนเลื้อยนะจะเห็นหลังเลยนะครับที่มันเลื้อยอย่างเงี้ยแล้วจิบปุ๊บ หางปาด หางปาดแล้วจะเป็นวงน้ำ เห็นไหมวงน้ำไปด้านนู้นแสงมาด้านนี้ เห็นไหมเราก็เริ่มเลือกจิบ เลือกตีตอนนี้มันกลับหัวน้ำสาดไปด้านนู้นตีด้านหนึ่ง นะครับ ล้าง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 ลอกหน่อยล้างลอกหน่อย สายจิบสายจิบ โอ้โหมันกึบน้ำขนาดนี้ โอ้ โอ้โหดูทุกคนดูดู ดูมัน ตัวนี้เรียกว่า trophy size หก ใหญ่ๆนี่กี่โลพี่ชาติครับแปด
ครับแปดขึ้น
แปดขึ้น
ใช่ครับ
ไอ้เมื่อกี้ครึ่งหนึ่งเองของตัวที่มันใหญ่ แปดขึ้น
ตรงนี้เคยได้ เจ็ดกว่า
ไอตัวเนี้ยอย่างสวย โอ้โหปลากายตัวนี้น่าตีมาก ใส่เกียร์ถอยดีไหมตัวนี้โอ้โหโคตรน่าตีเลย เนี่ยลมเริ่มนิ่งแล้วครับเราเริ่มเห็นจิบสวยๆแล้ว เริ่มเห็นจิบสวยๆขึ้นมาแล้วเราดูพวกนิ่งๆจิบนิ่งๆจะจะจะมีโอกาสกัดมากกว่า
เดี๋ยวรอน้ำนิ่งอีกทีนึง น้ำนิ่งกว่านี้นิด ขึ้นไป
ฝูงใหญ่กัดยากหรือกัดง่ายนะ
กัดยาก
กัดยาก
ครับยาก ใหญ่ใหญ่ หกเจ็ดเจ็ดขึ้นอ่ะหกเจ็ด
กัดยากกว่า
ขึ้นให้เห็นเลยนะขึ้นแบบ
ฝูงใหญ่กัดยากกว่าแต่ฝูงเล็กๆกัดง่ายกว่า
ฝูงตัวใหญ่ฝูงตัวใหญ่
อ๋อฝูงตัวใหญ่
ครับ ตรงนี้ว่า
มันอมมามันอมมันอม ผมอมแล้วมันย้อนอ่ะ มันอมแล้วมันว่ายไปเลยอ่ะเหยื่อแถไปแล้วมันไม่รู้สึกกัดเลยอ่ะมันว่ายไปเลยอ่ะ เออตลกที่หายเลยปลานี่มันกินแบบ แต่ผมว่าทำไมคันผมไปวะแล้วมันมันไม่มีตึบไม่มีตับเลยนะ มันกัดไม่เอาตายนะเนี่ยมันกัดแบบเน็บเน็บเฉยๆอ่ะ โอ้อยู่คิดดูคิดไงก็อยู่อ่ะไม่อยู่ได้ไงวะ
ใหญ่ใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่จริง
ใหญ่เริ่ม
วันนี้ตกไม่ได้ยันเย็นอะ <laughs> ดูทรงแล้ว โอ้โหไปบอกมันยิ่งเบามันยิ่งแรงขึ้นเนี่ย เนี่ยมันยิ่งแรงขึ้นเลยเนี่ย โอ้โห ยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นเลยเนี่ย โอ้ไม่ทำอะไรเลย <laughs> ตีได้ชั่วโมงเนี้ยแม่งมาอีกแล้วฝนเพิ่งรัก ฝนเพิ่งรักดู ดู โอ้เป็นเม็ดมาเลยว่ะ เราเดี๋ยวมา อยู่กับประมง <laughs> ประมงก็มาหลบฝนเรามาหลบด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ปะครับได้ปะ
ได้ตัวครับ
แกไป นึกว่ามาช่วยผู้ใหญ่บ้านเอาแกไปไว้ที่กลาง
ผู้ใหญ่บ้านจะลงมาป่ะน่ะ เดี๋ยว
เห็นแกบอกว่าจะเอาไอ้นะครับมีเชือกมาอยู่
เชือก
เชือก
เอาเอาเอา โอ้ได้ โอ้โหถ้าอย่างนี้เราก็อยู่กันอย่างนี้ เราก็นอนเล่นกับประมงไป <laughs> ฮะฝนไปแล้ว ลมก็เบาแล้วแต่จิบก็ยังดูยากอยู่ดีเพราะมันเป็นคลื่นแต่เราไม่มีเวลาแล้วตอนนี้บ่ายสามครึ่งจะสี่โมงอยู่แล้ว แล้วเราที่เราฟุ้งไว้ อย่างน้อยสามตัว งามๆมีสี่ตัวก็ยังทำให้พี่ชาติไม่ได้ <laughs> กัดหลายที่อยู่แต่ปลาที่นี่มันกัดมันมันแบบว่า มันชนอ่ะ คือกัดแล้วเหยื่อไม่เป็นรอยมันชนปลาอะไรเงี้ยมันก็ดุของมันแหละแต่มันไม่ได้แบบกัดเอาตายอะไรเงี้ย พุ่งชน เจ๋งว่าตัวแรกอ่ะเม้มแบบว่าติดนอกปากเลยอ่ะก็ลมอย่างนี้ตีไม่ได้แต่ก็ต้องตี มองไม่เห็นเราก็ต้องหวด หวดเข้าไป เราดูตรงนี้มันเคยขึ้นอยู่อ่ะ เราก็ตี ตีสุ่มไปเลยนะครับตีสุ่มไปเลย ถ้ามันขึ้นแน่นขนาดนี้ ก็ต้องรอ เดี๋ยวเราว่ากัน เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหติดพื้นชูคันหน่อยเว้ย ต้องสุ่มแล้วล่ะเพราะว่ามัน มันมองไม่เห็นอะ <laughs> มองไม่เห็นอะ ฮะ
ไม้ตายซ้าย
ฟุ้งฟุ้งโอ้ ตามลม ตีไป
<laughs> ไม่เป็นไปตามเป้าครับไม่เต็ม ลมลมถ้าไม่ลมนี่ผมว่าได้เกินไปแล้ว
<laughs>
ยังไงก็ได้ตัวครับ
มันก็ตื้นอยู่นะ เอ๊ะกอไม้นั้นหายไปไหนวะ กอไม้นั้นจมน้ำไปแล้ว เออหรือมันโดนพัดแล้วมันจม
ยังเห็นอยู่นะ แต่จะให้ตีตรงตอดำๆข้างหน้า
อ๋อต่ออยู่นี่ออกออยู่นู่น หน้าต่อของเราเหยื่อยังอยู่ในน้ำอยู่เลยอุ้ย สองตัวผ่ากลางเลย ผ่ากลางวงตับ ตับ โดนกิ่งไม้เนี่ยจะกัดตรงนี้แหละ วันนี้ไม่รู้สึกสะท้านมือเลย ทำไมไม่ปรับลอกตั้งแต่เช้า บอกสีส้มแจ่ม สีเงินเงินนี่ผมว่าดีนะ อืม อือหือกี่ตัวนั่นน่ะ กี่ตัวนั่นน่ะ ความจริงก็น่าดุเนี่ยฝนลงอย่างนี้เนี่ย เนี่ยกัดกัดเนี่ยกัด แต่มันกัดแบบ ตึ้งตึ้งตึ้งแบบมันไม่ว่ายว่ายมาชนเฉยๆอ่ะ เนี่ยที่คางเลยเนี่ยเป็นรอยเขี้ยวเลยสีหลุดเลยมาดูดิ คือแบบมันมันเข้าทำอ่ะเข้าทำนิดนึงอ่ะนี่ดู หัวมันเนี่ย เนี่ยครับดูดิเนี่ยหัวมันเป็นรอยเลย เห็นไหม เนี่ยเป็นรอยรอยใหม่ๆเลยเพราะว่าเนี่ยมันยังคิ้วมันยังลอกอยู่เลยเนี่ย เนี่ยคิ้วยังลอกเนี่ยเพิ่งใหม่ๆเลย คือมันกัดเนี่ยนะครับ คิ้วลอกเลย ยังเล่นคิ้วลอกเลย แบรดแอสคิ้วแหว่ง มันอ้าปากแล้วเว้ยทุกคน มันอ้าปากแล้ว งับหัวเหยื่อ เออหัวมันทิ่มลงไปกัดอะ กัดลูกตามันเลย เออลูกตา ตรงเหนือคิ้วอะคิ้วเหยื่อ ดูฟองดูฟองดูฟอง <laughs> ฟองฟอดเลย นี่นี่ไง กอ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  เฮ้ยทำไมสีมันแปลกๆสีมันแปลกๆอ๋อลูกชะโดนี่เอง โดนี่เอง โอ้โห โอ้โห <laughs> นับไหมดิ นับไหมตัวนี้แบบเห็นไซส์แล้วแบบ เออไม่เล็กจังเลย <laughs> นับไหมนับไหมจริงๆนับก็ได้นะ
สามนะสามสามได้อยู่นะ
สามได้อยู่ เห็นไหมว่ามันกัดอยู่ แบบลีลาแบบว่าเออตัวเล็กจังเลยอะไรเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่กัดแล้วเว้ย เอาเว้ยชูคันชูคันชูคัน เริ่มกัดแล้วเว้ย ผ่านยอด ผ่านยอดไม้มา ไซส์เดียวกันอีกปะเนี่ย โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าเว้ย จะหลุดก็ตอนนี้แหละ โอ้โห โอ้โหปลาสีปลาสี โอ้โหตัวนี้ บอกกงหลุดยาก โดนไปห้าเงี้ยงแล้ว <laughs> โอ้ตัวนี้บอกตรง บอกตรง บอกตรงตัวนี้ โอ้โหเข้าสวิงอย่างนี้ บอกตรงหลุดยาก อือหือ มา บอกเลยว่าสามตัวอยู่ไม่ไกล ถ้ากินทรงนี้ลมอย่างนี้มันขึ้นอยู่ที่ยอดไม้ที่เราโดนโดนกันนะยอดไม้นั่นแหละนะครับได้สีที่ถูกใจมันละ ดูสวิงของเรา ซะก่อนฮะมาเดี๋ยวจัดการมันแป๊บนึง ว้าสุดหมูอ้วน <laughs> หมูอ้วนหมูอ้วนนะครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะได้อยู่ โอเค วันนี้ก็ทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ ฟุงมาเยอะ นะครับ โอ้โห คลื่นขนาดนี้ ขนาดไม่ตีจิบอะไรยังต้องต้องมาตีสุ่มเลยนะครับ เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรจริง ๆนะครับ ก็ตีไปแต่เราก็รู้ว่าตรงไหนมีกออะไรเงี้ย มันก็พอพอได้อยู่นะ ดีไม่ได้ตัวเดียว เราตีเหนือกอนะ เทคนิคก็คือเรากอมาแล้วพอถึงกอเรายกยกให้เหยื่อลอยๆเลยนะครับ ปลามันก็อยู่ข้างล่างกอมันก็ขึ้นมา สวบเข้าให้ก็พอได้อยู่นับสองแต้มครึ่งได้ไหมตัวนั้นคือไม่ตั้งใจช้อนเลยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สามตัวไม่ได้สี่ตัวนี้หวังไว้ ก็เดี๋ยวมี อี พี หน้าก็ยังอยู่เขื่อนอุบลรัตน์อยู่นะครับ ก็เป็นช่วงที่ตีปลาจิบได้ แต่อุปสรรคคือลมนะครับ ระดับน้ำมันได้นะมันมันเลยปลามันเลยมาอยู่รวมกันเลยแล้วเราเลยทำการตีจิบได้นะครับแล้วเดี๋ยว อีกพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลองใหม่นะครับ มาลองใหม่ ก็น่าจะ ลมน่าจะเบาอยู่นะพรุ่งนี้เขาบอกแดดร้อนอยู่นะครับ ก็ตีจิบสิบยี่สิบนะเน้นผมเน้นสิบยี่สิบสิบสองยี่ห้าก็ได้นะ ถ้าใครอยากเอ่อเล่นโหดหน่อยปลาใหญ่หน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าในบีสิบสองเอ่อสิบยี่สิบเนี่ยกำลังกำลังสวยเลยนะครับ เพราะว่าไซส์สามไซส์สี่ก็ได้สนุกแล้วนะครับ แล้วก็เหยื่อตีจิบ BratAss นะครับเอ่อไม่ต้องเปลี่ยนเบ็ดเลย fluoro ห้าสิบ นะครับ ผมเล่นประมาณ fluoro ห้าสิบ เพราะว่ามันมีกอไม้มายราบอะไรอย่างนี้ด้วยก็เรโวต พี อี ก็ผมใช้สามถึงสี่แต่อันนี้ตีสบายๆ มันไม่รกมากก็สามก็ได้ แต่ถ้ามันรกมากก็เป็นเป็น พี อี สี่ นะครับ ก็ฝากไว้เดี๋ยวเรา ครั้งหน้าขอมาแก้มือหน่อยนะครับ พรุ่งนี้แหละได้แก้มือ พรุ่งนี้มี สามตัวแน่ หรือเปล่า <laughs> ยังไงก็กด subscribe ติดตามนะอุบลรัตน์ตีจิบ อี พี สอง เจอกัน วันนี้ เฮ้ย เซ็งมีแต่ลม